สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกท่านครับ ทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องตั้งไก่ตั้งไก่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้บ่าวแดกมีเมนูเด็ดเด้อพี่น้องครับ เมนูใส่ ใส่งัวเด้อพี่น้องหรือเป็นใส่หมูเด้อครับใส่งัวอ่อนใส่อ่อนงัวเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่าวแดกสิบ่กินดิบเด้อพี่น้องเด้อบ่าวแดกสิมาหั่นเป็นคอเป็นคอแล้วก็ สิย่างเนาะพี่น้องเนาะ สิย่างสู่สู่พี่น้องกินเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยงัวแซ่บๆพุ่นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง คักเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยมันเป็นอย่างงัวใส่งัวไหมพี่น้องงาม ผมสิหั่นล่ะผมสิขวดเป็นขวดเป็นขวดเป็นขวดแล้วก็สิย่างใส่ต่อไฟแล้วกินสุกเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะไปถ้าเบิ่งว่าผมสิจังไดก็คอยเบิ่งเลยครับเด้อ ไปบัดนี้สิขออนุญาตหั่นเอ้ยขออนุญาตหั่นแล่ๆแล้วก็สิมัดเป็นขวดเป็นขวดออกเนาะพี่น้องเนาะ ไปบัดนี้ มื้อนี้เฮ็ดให้เบิ่งมื้อนี้ ว่าเฮ็ดจังไดเนี่ยผม ปึ๊บโอ้ใส่แม่งโอ้เป็นตะขมแซ่บซะพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตมัดไว้ก่อนพี่น้อง ของแสบมันอยู่กับผู้มัด โอ้จังไดล่ะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ จะกินจักหน่อยก่อน ขอดไปก่อนพี่น้องผมอยากมันไหลออกของแสบมันอยู่กับผู้มัดเด้อพี่น้องขอดไปก่อน อืม นี่พี่น้อง นี่จังสี่พี่น้องผมสิขอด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 เบิดขอดเบิดเลยครับพี่น้อง มันสิเป็นจังไดถามมาเบิ่งพี่น้องขอดย่าง แซ่บสูตรนี้ก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เป็นคอเป็นของสิพี่น้องแล้วกันแกตัดออกแล้วก็กินเลยบาดนี้ ก็ยังใส่กรอกเลยพี่น้อง ต้องจงใส่ความใจเย็นจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อดสายเบิ่งแป๊บนึง เดี๋ยวผมขอดไปก่อนขอดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง ถ้านี่ดูดแล้วพี่น้องเอ้า ขอโทษขออภัยพี่น้องมันดุดมันมันดุดมันดุด ใจเย็นพี่น้องเด้อไปไปบัดนี้จังจังเบิ่งเนาะครับพี่น้องเนาะว่าสิเป็นท่าได้บัดนี้ออกมาจังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะผู้จังซี่ล่ะผู้สิย่าง ปึ๊บ โอเคครับผมสิขอดให้เบิ่งว่าสิเป็นไรเรียบบัดเลี้ยวจังสิเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ส่วนสิหั่นแล้วหั่นเออส่วนสิมัดแล้วโดนเติบเด้อพี่น้องเด้อ ใช้เวลาโดนเติบเนาะของแซ่บอยู่กับผู้มักเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้จะเสร็จแล้วครับมันสิเป็นขอดเป็นขอดจังซี่แหละพี่น้อง เนี่ยมันจะเป็นขอดเป็นขอดจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ เอาไปไป ไปมัด อยู่ใส่ละสนมันพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องเด้อ มันจะเป็นจังซี่แหละพี่น้องนี่นี่นี่ ขอดเป็นขอดไปขอดมั่งซี่แหละพี่น้อง นี่บัดนี้เราก็ไปย่างผมสิย่างเลยพี่น้องเด้อ นี่แหละครับตัวอย่างเป็นซี่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นขอดเอาปอเอาแป้งซี่แหละพี่น้องนี่ เบิ่งเด้อพี่น้องนี่เป็นขอดแล้วผมสิย่างบาดนี้ มักจังน้อยแล้วก็ย่างเนาะพี่น้องเนาะเป็นขอดเป็นขอดแล้วย่ามกินเนี่ยตัดออกปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วกินโอ้แซ่บพี่น้องมาถ้าเบิ่ง มักก่อนขออนุญาตมักก่อนพี่น้อง มาบัดนี้พี่น้อง ใส่เตาเลยเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ใส่ตั้งพ่วงสิแหละพี่น้อง อู้อู้หลุดไปแล้วใส่ตั้งพ่วงจึงย่องไปเลยนะพี่น้องเนาะ ไฟกระดังไปเรียบร้อย บ่าวแดกสิว่างสิเลยเด้อพี่น้องเด้อ ว่างเอาอยู่อุญาสิแหละครับนี่แหละ มันสุกคือเก่า ไฟดิบก็ยังกินออกพี่น้องผมมื้อนี้สิพาไฟจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ทานี่เลย เอาทานี่เลยพี่น้องเด้อ เห็นบ่พี่น้อง ทานี่เลยเนาะ อืม ได้การบัดนี้ บัดนี้เอานี่ขวบเลยพี่น้องบัดนี้จะมาเบิ่งมาบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ปึ๊บบาดนี้ เอาจะมาลุ้นกันพี่น้องบัดนี้ไป ได้เวลาแล้วครับพี่น้องหลังจากไปสิบหาที่เบิ่งผลงานกันพี่น้องปั๊บปั๊บแปดแปดแปด โอ้โห สุกแล้วพี่น้องแจมพอละครับเอาแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะปั๊บปั๊บปั๊บไปกินกันจบจบจบไปไปว่างกันปรุงกันครับพี่น้องไป สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกทุกท่านครับ สุผู้สุคนเด้อพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ตามประเทศและในประเทศก็ดีได้อพี่น้องเด้อ สวัสดีเป็นรอบที่สองพี่น้องเป็นทางการนะพี่น้องเนาะ มาพบมาควันมาพบมาพอกันคือเก่าแล้วครับกับบ่าวแดก กับเมนูที่วัวไว้วันครับเมนูที่ผมมัก ใส่ได้อพี่น้องเด้ อย่างใส่งัวเด้อครับเป็นใส่หมูเด้อพี่น้องเด้อ ผมบรรจงขอดเป็นขอดเป็นขอดเราจะมาตัดกินนะสดกินแซ่บๆนะพี่น้องใส่อ่อนนะพี่น้องเด้อใส่งัว มาพี่น้องมา อย่าบอกหลายอย่าห่างมันโดนแล้วครับมันค่ำบรรยากาศค่ำเลยเนาะว่าได้หั่นที่พี่น้องว่าจะมาหั่นเบิ่ง มันสิเอาหยังจังใดก็ว่ากันไปเด้อพี่น้องเนาะซานิดนึงก็บ่ว่ากันนะพี่น้องเนาะมา พอเฮ็ดหยังก็ ขอเติมน้ำยาก่อนพี่น้อง เติมน้ำยากินเนื้อกินไข่ ขอดาดน้ำยาจังหน่อยครับบ่กินหลายดอกพี่น้องกินเพราะเป็นกระใส คำมาแรงคำเลยเด้อพี่น้องเด้อสี่ห้าโมง บ่หลายดอกซ้ำนี่ครับเพราะเป็นกระใสเพราะได้เป็นได้เลือดได้ลมนะพี่น้องเนาะ โอ้ยสารคามนำมาต้องคือเก่าล่ะพี่น้อง มาพี่น้องมาอยากแล้ว <coughs> ผมว่าสิใส่กันไกลตัดออกมันสิตัดได้บ่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อผมขออนุญาตเบิ่งกันเด้อ โอ้ได้พี่น้องได้ได้ มามาพี่น้องมาบาทนี่ผมจักแล้วว่ามันได้ครับพี่น้องมา ถ้าเป็นขอเป็นของสิเด้อพี่น้องเด้อ อู้น้ำแตกกระจายเลยพี่น้องเอ้ย อู้ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ มามามา อืม หั่นสิครับ หั่นจิตข้าเขียงเลย โอ้เนื้องามเลยเด้อพี่น้องเด้อเมื่อนี้ ใส่อ่อนอ่อนอีหลีเด้อครับมันใส่หมูเด้อครับใส่งัวเด้อพี่น้องเด้อ สร้างพิเศษมา ปึ๊บหั่นกินข้าวเขียงได้พี่น้อง อุ้ยรุดละ กินคำยังไงหลดเนาะพี่น้องเนาะ กินอยู่หมองเก่าแล้วครับหน้าบ้านนี่พี่น้องเด้อเดี๋ยวนี้บ่ได้ไม่โดดแล้วแต่ว่ามื้อนี้มันอากาศมันดีครับ ก็ยังฝนจะตกนี่มันก็เลยครึมๆเนาะพี่น้องเนาะธรรมดามันแดดยังอยู่ได้หน้าบ้านผม เอาก่อนพี่น้องเอาซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อืมตรงนี้พี่น้อง เอาขออนุญาตว่างก่อน เห็นว่าพี่น้อง เอาเอามาว่างผิดเลยล่ะใกล้ๆกันนี่ล่ะ อืม นี่นู่จะเสียบเลยครับมื้อนี้พักเขาก็ตามภาพเด้อพี่น้องเด้อมีมีเลยนะครับเด้อสุสิมาได้ครับสั่งแล้วสั่งอีก มาพี่น้อง อืม ยับผมมาพี่น้องสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยผมน้ำปากแตกในปากปูปลาปูปลาแล้วครับ <coughs> พี่มัน อืม กรุบกรุบอยู่ในปาก อืม เขาก็มีพี่น้อง เอามีดมานำ เลือดหั่นบ่ขาดก็เลยเตรียมพร้อม อืม ผมย่างแห้งโพดบ่พี่น้อง ผมย่านมันบ่สุก อืม มันมาแตกในปากพี่ครับความขม อืม กิโลหนึ่งพี่น้อง <coughs> กิโลหนึ่งถือมาก อืม กีย่างสุกปุ่นเลยวะพี่น้อง <coughs> ความขมมันอยู่ในมันมาแตกในปากไอ้ปูปลาปูปลาพี่น้อง นั่งขวดเป็นสมวงพี่น้องเพื่อจะได้กิน ย่างอีก ยี่สิบนาทีบ่พี่น้องเด้อแต่ว่าผมว่ามันย่างสุกบ่ล่ะวะผมย่างบ่สุกผมเลยย่าง ด่วน ย่างสุกแล้วมันก็เหนียว อืม สรุปว่าหม่องขาวๆนี่ที่มันบ่สุกนี่แซ่บกว่าพี่น้อง <coughs> หม่องสุกหลายมันมันมันสุกเกินมันสุกเกิน ต้องย่างเพราะมังๆนี่สิแซ่บกว่าคิดว่า สำหรับผู้ผู้มัก อืม หันมาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ กด subscribe บ่าวแดกเนี่ยกดกระดิ่งกดกระ subscribe กดกระดิ่งนะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจของบ่าวแดกนะเด้อพี่น้องเด้อ ได้เฮ็ดได้ทำให้พี่น้องเบิ่งต่อไปพี่น้องครับผม อืม ข้างในเนี่ย มันจะมีกี่เบี้ยอ่อนครับ นำกับเป็นจะแตกโป๊ะ ผมนี่ป่าเขาล้ำเลย อืม บัดนี้เขาจะข้ามกันพี่น้องมันจะไหว้ท้อง อืม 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 กลุ่มฟ้ากลุ่มฝนพี่น้องพายุเข้าบ่ ฮ้อนๆเอาๆแม่พี่น้องมันเอาๆแม่ยังฝนจะตกเนี่ย แก้วดีคือกันนะครับ อืม <coughs> อิ่มพี่น้อง เนี่ยอันใส่โลนึง วันนี้ผมก็ซีมมึงตัดซีมมึงจนปรุงร้อนๆโอ้ ครับ เอาพอนะพี่น้องอิ่มเลยพี่น้องอิ่มอีก ทำใช่ อันนี้กินรอบดึกก็ได้นะพี่น้องผม ลุกขึ้นมากินอยู่แล้วเขาน้ำดึก ผมอำลำดีขนาดพี่น้อง <coughs> ฟักโอ้เอาพี่น้อง เอาเอาเอาพอนะพี่น้อง <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็จะพอสำนีเนาะเพียงเนาะ หันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพพูดจาบ่เหมาะสมขอขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ฮักกันแพงกันอย่าถิบจะปาจะได้ร่างกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนมื้ออื่นมื้อฮื้อสิเฮ็ดหยังสู่พี่น้องเบิ่งก็ท่าเบิ่งในพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ